สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผมช่อง Login นะครับ วันนี้ก็จะมีคอนเทนต์มาฝากเพื่อนๆกันนะครับ ก็จะเกี่ยวกับอัญมณี costume นะครับ ว่าถ้าไม่มี costume น้องจะเล่นได้ไหมน้องจะเล่นยังไง น้องจะเป็นแบบไหนนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็จะมี อยากฝากนิดนึงนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คือตอนนี้ก็มีผู้ติดตามอยู่ 591 คนนะครับ สำหรับ ช่องของผมนะครับ ก็จะทำเกี่ยวกับอีเวนต์แล้วก็ คอนเทนต์การลงลีกอะไรต่างๆนะครับ ก็เพื่อนๆก็เข้าไปรับชมได้นะครับ เราจะมาพูดถึงอัญมณีของน้องพิว costume กันก่อนนะครับ ก็จะมีเมื่อตก พื้นที่ของตัวเองแล้วก็เมื่อก่อสร้างนะครับ โอกาส 45% นะครับ ที่แบบแลนด์มาร์กจะผุดขึ้นมาข้างๆนะครับ จะทำให้แบบจบ วิกจบ one turn ได้นะครับ ถ้าน้องไม่มี costume น้องจะเป็นยังไงครับ งั้นเราไปถอดอัญมณีกันเลยนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าที่จะถอดอัญมณีของน้องแล้วนะครับ กดไปที่อัญมณีครับแล้วก็ขึ้นสะสม ที่จริงผมก็ไม่อยากถอดนะครับ เพราะว่ามันเสีย 500 นะครับ แต่เพื่อคอนเทนต์นะครับ ผมก็จะทำการถอดอัญมณีนะครับ ตอนนี้เราก็ถอดอัญมณีเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็จะไปจัดจี้ให้น้องกันนะครับ เซตที่ผมจะใช้อ่ะแน่นอนเลยต้องมีหมวกไทเทป้องกันก่อนนะครับ แล้วก็จะมีรองเท้านินจา อันนี้คือ2จี้แรกนะครับสำหรับน้องพิวที่ควรมีนะครับ ส่วนอีกจี้หนึ่ง ไอตัวเนี้ยมัน ก็จำเป็นนะไอแพ็ค double wing นะครับ แล้วก็ ไอ ตัวกันวิกนะครับ เพื่อที่ฝ่ายตรงข้ามนะครับ จะได้จบวิกเราไม่ได้ คือเล่นเซตเต็มก่อนนะครับ มาดูกันนะครับว่าน้องจะไปจบยังไงหรือว่าจะชนะได้ไหม นี่คืออัดแบบ รวดเดียวเลยนะครับ เรามาเจอกับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
อาร์เทมิสนะครับ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรก
เราได้ทอยเป็นคนแรกนะครับ
เล่นไลน์เกมเศรษฐี
สำหรับตัวพิวกับอาร์เทมิสอ่ะมันจะแก้ทางกันอยู่นะครับ เวลาเก็บธนู แล้วจังหวะนี้ costume ไม่ออกนะครับ เพราะว่าเราถอดไปแล้วครับ ก็ step เดิมนะครับ double 2ครับ
2
ไงกลับเมืองนะครับ ถึงกลับเมืองไปเอานะ จริงๆนะทำอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราไม่มีจี้ที่แบบสามารถกลับเมืองแล้วไปทางข้างได้นะครับ นะ double 2ออก4นะครับ รองเท้านินจาไม่ติดนะครับ แล้วเขายิงมาที่9นะครับ ยังไงเก็บธนูไหม แล้วไม่เก็บนะครับเขามาสร้างแลนนะครับ double 2
โปรดเลือกฟังก์ชันพิเศษ
พื้นที่ฝันร้ายไหม พื้นที่ฝันร้ายไม่ติดนะครับ ที่จริงอ่ะเขาไปเก็บธนูแล้วพื้นที่ฝันร้ายติดมันจะทำให้แบบว่าเก็บธนูแล้วยิงต่อไม่ได้นะครับ ที่จริงเขาน่าจะยิงไปที่4นะ ไงถอย2จังหวะนี้
ตาฉันแล้ว
เรียบร้อยครับโดนขังนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเมืองข้างหลังของเรานะครับ ตอนนี้ได้วับ 50% ออกนะครับ แล้วรองเท้านินจาออกกับเมืองก็ช่วยอะไรไม่ได้นะครับเราจะลุ้นเอาแล้วทอยกับหลังไม่ออกครับ คือผมตั้งใจอ่ะจะทอย3กับ5นะ อย่างนี้ต้องเบิ้ล12นะครับ เบิ้ลไปก่อนนะครับ
12 เสี่ยงดวง
ไม่เก็บนะครับแล้วก็
ใช้การ์ด
ทำการใช้การ์ดนางฟ้าครับ
ไม่นะ
แล้วก็เบิ้ล12กับหลังนะครับ เรายังเบิ้ลอยู่นะครับ เราจะลุ้นกลับหลังอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เก็บไว้ใช้ที่หลังละกัน
กลับหลังมาไหม
ตาฉันแล้ว
กลับหลังมานะครับทอย3กับ5นะครับ แล้วทอย3เรียบร้อยครับโอ้โห ไม่มีคอสตูมก็ชนะ อาร์เทมิสได้นะครับเกินไป ถามว่าน้องโหดไหมคือตัวอื่นเอามาใส่จี้แบบนี้โหดเยอะโหดกว่าเยอะนะครับ มันไม่มีเมืองผุดมันทำให้แบบน้องเล่นยากนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนจี้น้องนะครับเปลี่ยนเซต คือผมก็ ว่ามันต้องกลับเมืองใช่ไหมอะ เราจะใช้เป็นรองเท้าเด้งในแถวนะครับ อีกจี้หนึ่ง เมื่อจะให้เด้งในแถวแล้วเราจะเปลี่ยนอีกจี้หนึ่งครับเราจะใช้เป็นแปนนะครับ ผมจะใช้เป็นแปน2ครั้งนะครับ หาแปน2ครั้งแป๊บ เจอแล้วนะครับ เดี๋ยวจะไปดูกันนะครับว่ามันจะคอมโบไงผมก็คิดไว้แล้วนะว่าถ้ามันกลับเมืองแล้วมันเด้งอะไรอย่างเงี้ย มันน่าจะจบวันเทิร์นได้นะครับ เราก็ไปกระดานโดมาสเตอร์นะครับ แล้วก็มาเจอกับคีมุนนะครับคีมุน costume นะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
คือเขาก็จัดเต็มนะ
เป็นคนแรก
อันจริงๆแต่เขาไม่มีกันวินะครับ
ไลน์เกมเศรษฐี
เราได้ทอยเป็นคนแรกนะครับ ก็ step เดิมของน้องพิวนะครับไปที่มุมสุดนะครับ ลายที่มี5เมืองนะครับ เราจะสร้างแค่หลังเดียวก่อนนะครับ แล้วจังหวะนี้ยังไงสร้าง3หลังเลยนะครับ กลับเมืองไหม ย้ายไปในแถวนะครับ ผมจะย้ายมาตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วลุ้นรองเท้านินจานะครับ ดับเบิล2นะครับ โอ้ยเบิล2ไม่ออก
เสี่ยงดวง
ได้สร้างแลนด์มาร์คนะครับ
แลนด์มาร์ค
ตอนนี้เราลุ้นรองเท้านินจานะครับ รองเท้านินจามาหน่อย มาไหมมาไหม มานะครับ เรากลับไปที่เมืองนะครับ แล้วก็ลุ้นเด้งในแถวเฮ้ยลุ้นเด้งในแถวนะครับเด้งในแถวออกนะครับ ตอนนี้เราจะทอยไปที่4นะครับ แล้วเรียบร้อยครับ
4
หูยวันขนาดไม่มี costume ยัง one turn คีมุน costume ได้นะครับ เซตเขาก็แบบจัดมาเต็มนะครับแต่เรา one turn ได้นะครับ คือ
ยอด
เป็นอะไรที่แค้นนะผมว่า ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ พิวนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ลองอีกเซตหนึ่งนะครับ เซตใหม่เหรอ เซตใหม่ ส่วนเซตนี้ผมจะ ใช้เป็นตัวไหนดีอะ ใช้เป็นเพนบอร์ดไหมอะ หมัดสาบหน้าหลัง ผมว่ามันเล่นแบบนี้มันรองเท้าในแถวเหรอ มันยากนะอันจริงๆเล่นตัวอื่นดีกว่านะครับไม่ควรทำพิวคอสตูมนะครับ ถ้าไม่มีคอสตูมอ่ะไม่ควรทำนะครับถ้าไม่คิดว่าจะเติมนะครับ เราจะไปกันเซตนี้นะครับ แล้วมาเจอกับวินเทอร์นะครับ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
สำหรับตัววินเทอร์เขาไม่มี costume นะครับ
มาเล่นไลน์
อันนี้คือไม่มี costume กับไม่มี costume มาสู้กันนะครับ เราได้ warp นะครับ ผมจะไปข้างหน้านะครับ คือไปลายที่2นะครับ เพราะว่าถ้า ยังไงเราลุ้นบินนะครับ
Double 2
แล้วเบิ้ล2มาจังหวะนี้รองเท้านินจาออกไหม
ตาฉันแล้ว
ไม่ออกนะครับ แล้ว double 2นะครับ
Double 2
รองเท้านินจา รองเท้านินจาออกนะครับ แล้วลุ้นเด้งในแถวนะครับ เด้งในแถว เด้งในแถว ออกไหมอะ
ตาฉันแล้ว
เด้งในแถวไม่ออกนะครับ ผมจะทอยไปที่6นะครับ แล้วก็ลุ้นรองเท้า นินจาออกนะครับ
6
ไง ไม่ออกนะครับ
Double 12
ถ้ารองเท้านินจาออกแล้วเด้งในแถวออกก็คือแบบ ก็จบได้นะครับ
เจ๋งอะ เมืองถูกยึดไปแล้ว Double
แล้ว double 2ครับ มาจังหวะนี้
เย้ เมืองถูกยึดไปแล้ว
ก็สร้าง land เรียบร้อยครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
ตอนนี้เขาโดนยิงระเบิดไปนะครับ
4
แล้วทอยมาที่4เราได้ warp นะครับ ตอนนี้ผมจะไปเริ่มลายใหม่เลยนะครับ รองเท้านินจาออก ถ้าไปมันจะเริ่มไม่ได้นะครับ ผมจะ double 2นะครับก่อน แล้วออก4ครับจังหวะนี้ รองเท้านินจาออกนะครับ เด้งในแถวไหม ไม่เด้งนะครับ
ตาฉันแล้ว
เป็นอะไรที่แบบว่าเด้งยากมาก แล้วจะทอยไปที่6นะครับ
8
แล้วออก8ครับจังหวะนี้
เสี่ยงดวง
รองเท้านินจา รองเท้านินจามานะครับ เด้งไหม
ตาฉันแล้ว
ไม่เด้งนะครับ แล้วทอยไปที่
Double
2 เด้งไหมอ่ะ เด้งในแถวนะครับ ลุ้นรองเท้านินจาอีกรอบนะครับ รองเท้านินจาไม่ออกนะครับ
Double 12
แล้วโดนสาปไป1รอบนะครับ
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วโดนจัดครับเปอร์ครับ โดนสาปไหม ถอยมาที่5ครับจังหวะนี้ หมวกเราป้องกันสาบอยู่นะครับ แล้วยังไง ตอนนี้ก็ยังป้องกันอยู่นะครับ
ตาฉันแล้ว
วาร์ปหน่อยไหมแล้วเรียบร้อยครับตบวินเทอร์ได้นะครับโอ้โห ไม่ต้องเติมแล้วมั้ง costume เนี่ย คือ
ฉันคือสุดยอดนัก
มันบอกตรงๆว่าไม่ควรเอามาเล่นอ่ะเอาจริงๆนะมันไม่มีความสนุกเลยอ่ะคือเอาตัวอื่นมาเล่นมันจะดีกว่านะครับ เดี๋ยวเราจะไปใส่ costume กันนะครับ ดูไปดูแล้วจะพาไปดูว่ามันแตกต่างกันยังไง ตอนนี้เราก็ติดตั้ง costume เลยนะครับ อ๋อเรียบร้อยครับติดตั้ง costume คือใจเหมือนใจมันจะขาดอ่ะมันแบบ มัน คนที่มี costume แล้วไม่มี costume มันจะรู้เลยว่ามันจะเป็นยังไงคือแบบ รู้เลยว่ามันเหนื่อยมันลุ้นมันอะไรหลายอย่างครับถ้าดวงไม่มีคือยังไงก็แพ้ครับ ไม่ควรเอาไปเล่นด้วยซ้ำนะครับ นี้เราจะไปลองกันเซตนี้ก่อนนะครับ ผมแนะนำว่าเป็นหนูยิ้มน่าจะดีกว่านะครับถ้าไม่มี costume นะครับ ตอนนี้เราก็เจอกับเอโรนี่นะครับเขามีหลุมดำมุดหลุมนะครับแล้วก็มีสาบด้วย
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง มาเล่นไลน์เกมเศรษฐี
มาดูกันนะครับว่าเขาจะ one turn เราได้หรือเปล่าเพราะว่า เราไม่ได้เอากันวิกมานะครับ
เสี่ยงดวง สร้างแลนด์มาร์ค
เขาจะใช้ step มุดหลุมนะครับ แล้วจังหวะนี้ยังไงเบิ้ล2ไหม
4
เบิ้ล2ออก4นะครับ วิ่งไหม แปนเขาไม่วิ่งนะครับ อันนี้จะเป็น step ของน้องพิวนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ double 2นะครับ double 2ลุ้นอัญมณีนะครับ
ตาฉันแล้ว
อัญมณีติดนะครับ แล้ว double 2อีกรอบ
2
ไงติดเลยไหม
ตาฉันแล้ว
ไม่ติดนะครับเราจะทอยไปที่5กับหลังนะครับ
5
แล้วบินมาจบนะครับ ก็เรียบร้อยครับ เนี่ยครับ มันสามารถจบ one turn ได้เลยนะครับสำหรับตัวที่
สุดยอด
ไม่มีกันวิกอะเราสามารถตบได้รัวๆเลยนะครับ เราจะไปเปลี่ยนเซตกันนะครับ อันนี้ผมจะถอดออกนะครับ แล้วก็จะใส่เป็นโดนบริการไลกานะครับ แล้วก็แพ็ค double wing นะครับ เราก็ยังจะไปกันเซตเดิมจะไปกันด่านเดิมอยู่นะครับ เพื่อแบบให้เห็นถึงความแตกต่างเลยนะครับ คนแรกไหม
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
เราได้ทอยคนแรกนะครับ
เต๋าเลย มาเล่นไลน์เกมเศรษฐี
อันนี้ไม่ได้วาร์ปนะครับ เราจะทอยเบิ้ลกับหลังไปที่4นะครับ
Double 4โปรดเลือกฟังก์ชันพิเศษ
แล้วก็ตาม step นะครับ
ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
double 2ครับ
Double 2
แล้วผุดไหมผุดนะครับ ตอนนี้เราไม่ต้องกลับเมืองนะครับ เราทอยไปที่4ได้เลยนะครับ
4
แล้วเรียบร้อยครับ คือจบ one turn แบบง่ายๆ ไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องอะไรเลยนะครับ ก็เนี่ยครับ ถ้าเล่นพิวอ่ะ มันก็สนุกนะ แต่ถ้าเกิดแบบจะให้แบบสนุกที่สุดคือ เรามาลองกันว่าเราจะจบภายในกี่วินะครับ ผมเคยทำได้ประมาณ 20 วินะครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้